คลิปในวันนี้รีวิวทดสอบใช้งาน Seven Artisans เอ พี เอส ซี AF ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด ครับ
เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ fix นะ ดูเรื่องของ Face Detect ก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่ามันมีกรอบขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เปิดที่ เอฟ สองจุดแปด เลยไปดูภาพที่ได้เลยครับ
สวัสดีครับ คลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวทดสอบใช้งานเบื้องต้นนะครับ กับเลนส์ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Seven Artisans นะครับ ประกันศูนย์ไทยด้วยนะ เห็นโลโก้แบบนี้ นี่เลยครับ ร้านเทพแกดเจิตของเรานะครับ สบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ ใครอยากติดต่อซื้อเลนส์ตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้าไปทางร้านเทพแกดเจิตได้ หรือว่าใครอยากลองเล่นเลนส์ตัวนี้ระยะนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้าไปทางร้านเทพแกดเจิตของเราได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาทดสอบใช้งานกันนะครับ กับตัวเลนส์ เอ พี เอส ซี นะครับ หรือว่าเลนส์สำหรับกล้องตัวคูณนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีตัวกล้อง Full Frame ของ Sony ก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับ ในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทประกันศูนย์ไทยนะ ถือว่าได้เลนส์มุมกว้างที่ราคาประหยัดเลยทีเดียวนะครับ ก็เปิดใน Crop Mode นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเป็นกล้อง Full Frame นะ ตัวนี้เป็นระยะ ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด นะครับ ถ้าเกิดเทียบเท่ากับตัวกล้อง Full Frame เนี่ย ก็จะอยู่ที่ระยะ สี่สิบจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบใช้เลนส์ตัวนี้กันนะครับ ก่อนที่เราจะไปทดสอบใช้เลนส์ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูของที่มีอยู่ในกล่องตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับ Seven Artisans AF ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด ครับ นี่ครับตัวกล่องนะครับ ก็จะบอกชื่อแบรนด์นะครับ บอกระยะของตัวเลนส์ตัวนี้มาให้แบบนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีโลโก้ของร้านเทพแกดเจิตของเรานะครับ มีอะไรมามาให้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันแบบรวดเร็วนะครับ ตัวนี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ระยะ ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด นะครับ ถือว่าได้เลนส์ระยะมุมกว้างแถม F กว้างด้วยนะครับ ในราคาแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าดีมากๆ อ่า ตัวกล่องเนี่ยก็จะเป็นฝาปิดมาแบบนี้เลยนะครับ พอเปิดออกมาเนี่ยเราก็จะเจอกับตัวคู่มือนะครับ มีทั้งคู่มือนะ มีคู่มือมาให้นะครับ เป็นเล่มปึกๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวพอร์ต Type C หลายคนคงงงนะครับ อ้าว ซื้อเลนส์ทำไมได้สายชาร์จ งงครับ อ่า เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าสายชาร์จตัวนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ สายชาร์จที่เขามีมาให้เนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัว ยู เอส บี นะครับ ตัวกล่องนะครับ เลนส์ก็จะอยู่ในนี้นะครับ มีป้องกันมาให้อย่างดีเลยกับเลนส์ราคาแค่นี้เองนะ ถือว่า โอ้ แพคเกจจิ้งเขาดีมากเลย เกินราคาจริงนะครับ นี่ ด้านในเนี่ยห่อมาอย่างดีเลยด้วยโฟมนุ่มๆแบบนี้นะครับ อ่ นี่คือตัวเลนส์ครับ T เซเว่น Artisan ครับ ยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตร f สองจุดแปด ครับห่อพลาสติกมาแบบนี้ ผมให้ดูดีไซน์ของตัวเลนส์ก่อน ด้านหน้านะครับ จะมีตัวฝาปิดมาแบบนี้เห็นไหมครับ ฝาปิดก็ตีมาเลยว่า เซเว่น Artisan นะครับ ดีไซน์ปกติสวยเลยนะครับ เปิดฝาออกจะเจอกับตัวเลนส์ตัวฝาปิดท้ายมีมาให้นะครับ เปิดฝาออกปุ๊บเจอกับเมาส์เงาเงาแวบๆแบบนี้เลยครับ เมาส์ตัวนี้ไม่ใช่เมาส์พลาสติกนะครับ กับเลนส์ราคาแค่นี้ได้เมาส์ขนาดนี้ไปเลยนะครับอ่าแล้วก็จะมีตัววงแหวนโฟกัสมาให้นะครับนี่จะมีวงแหวนโฟกัสตัวนี้มาให้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ยังตีคำว่า เซเว่น Artisan มา หมุนไปหมุนมาครับนี่หมุนไปหมุนมาเฮ้ยหมุนไปหมุนมานะครับ เอ๊ะ เจอกับอะไรเอ่ย เป็นยางปิดๆจุกๆแบบนี้ แกะออกมาดูปุ๊บ เราจะเจอกับตัวพอร์ต Type C นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเลนส์ตัวนี้นะครับ เซเว่น Artisan ยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตร f สองจุดแปด สามารถใช้สายที่เขามีมาให้เนี่ยเสียบพอร์ต Type C แล้วก็ลิงก์เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ เพื่อดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์แล้วก็อัพเฟิร์มแวร์นะครับตัวเลนส์ตัวนี้นั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่าเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ของตัว เอ พี เอส ซี เพราะฉะนั้นกล้องที่ผมจะมาทดสอบนะครับ ใช้เป็นตัวเดิมเลย Sony เอ หกพัน ครับ เบื่อแล้วเลนส์ตัวนี้ F มันแคบไปหน่อยนะครับ เวลาถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยมันไม่ค่อย work ก็เลยต้องหาตัวเลนส์ที่รูรับแสงกว้างๆนะครับ เพื่อจะถ่ายในที่แสงน้อยดีขึ้นนั่นเองนะครับ ผมก็ถอดตัวเลนส์เก่าออกครับ แล้วก็ใส่ตัวเลนส์ เซเว่น Artisan ตัวนี้เข้าไปนะครับ หมุนใส่เข้าไป แทนตัวเลนส์เก่าได้เลย รูปลักษณะดีไซน์นะครับ เมื่ออยู่กับตัวกล้อง เอ หกพัน ของผมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เฮ้ย สวยใช้ได้นะ พร้อมใช้งานแล้ว เป็นเลนส์ fix นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบใช้งานดูว่าเลนส์ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ
แล้วอันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบใช้เลนส์ตัวนี้นะครับ เซเว่น Artisan ยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตร f สองจุดแปด นะครับ อันดับแรกเลยเดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับ ก็คือเรื่องของการถ่ายคนนั่นเองนะครับ เพราะว่าการถ่ายคนเนี่ยเราก็ดูได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโบเก้สวยไหม เรื่องของโฟกัสดีไหมนะครับ หรือว่าเลนส์ตัวนี้สามารถรองรับพวก ไอ เอ เอฟ หรือว่าพวก Face Detect อะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้งานได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบแบบแรกกันเลยนะครับ ก็อันนี้ผมใส่เข้าไปกับตัวกล้อง เอ พี เอส ซี นะครับของทาง Sony นะ เป็นตัว เอ หกพัน นะครับ ซึ่งเลนส์ตัวนี้ เซเว่น Artisan นะครับ ยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตร f สองจุดแปด เนี่ยมีทั้ง Fuji X Mount แล้วก็ Nikon Z Mount ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกใช้งานตามแบรนด์กล้องของเพื่อนๆได้เลยนะครับ อันดับแรกผมจะลอง ถ่ายภาพบุคคลแบบแนวกว้างนิดนึงนะครับ เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ fix นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการซูมเข้าซูมออกก็คือใช้การเดินเข้าเดินออกเข้าหาแบบนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็จะถ่ายน้องสาวผมในร้านคาเฟ่นะครับ อ่ะก็อย่างที่เห็นเลยระยะ ยี่สิบเจ็ด มิลเนี่ยไม่ใช่เป็นระยะ tele นะครับ เป็นระยะที่กว้างกึ่งๆ normal แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องถอยไกลออกจากแบบนะครับ แล้ว เอฟ สองจุดแปด นะครับ ถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยมันก็ดีมากพอสมควรเลยนะครับ ดีกว่า เอฟ สามจุดห้า หรือว่า เอฟ สี่ แน่นอนนะครับ อันนี้ผมก็จะลองดูเรื่องของ Face Detect ก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่ามันมีกรอบขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเลนส์ตัวนี้สามารถที่จะใช้โหมดจับใบหน้าหรือว่าจับดวงตาได้ถ้าเกิดกล้องตัวนั้นมีนะครับ เลนส์ตัวนี้ก็สามารถรองรับได้ด้วยนะ อันนี้ผมก็ลองถ่ายให้ดูนะครับ ระยะครึ่งตัวคือเดินเข้าไปแบบตั้งแต่ประมาณเอวนะครับ ขึ้นมาจนถึงหัวเลยอ่ะหัวไม่ขาดนะครับ ก็ถอยไม่ได้ไกลมาก ความคมนะครับ ก็ประมาณนี้ เปิดที่ เอฟ สองจุดแปด เลยที่ผมถ่ายนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูรูปภาพนะครับ ที่ผมถ่ายภาพคนนะครับ โดยใช้ เอฟ สองจุดแปด ดูซิว่าความคมระดับไหน แล้วก็เรื่องของโบเก้สวยงามแค่ไหน ไปดูภาพที่ได้เลยครับต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบถ่ายพวกสิ่งของนะครับ ก็คือ close up เข้าไปใกล้ๆเลย เพื่อให้หลังมันละลายนะครับ ตัว เอฟ สองจุดแปด ที่ใส่กับตัวกล้อง เอ หกพัน นะครับ หรือว่ากล้องที่เป็นตัวคูณหรือว่า เอ พี เอส ซี นั่นเองนะครับ ดูซิว่าพอใส่เข้าไปแล้วนะครับ โบเก้ที่ถ่ายเจาะสินค้าหรือว่าของต่างๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าโบเก้เนี่ยใช้ได้นะสวยเลยนะครับ มีแบบหลังละลายพอสมควรเลยนะครับ ถึงมันจะเป็นตัวกล้อง เอ พี เอส ซี ก็ตามนะ อย่างที่เราเห็นเลยว่าเฮ้ยใช้ได้นะ เรื่องของโบเก้อะไรต่างๆเนี่ยเรื่องของการละลายฉากหลังนะครับ ถ้าเกิดเราถ่าย close up เข้าไปที่วัตถุนั่นเองนะครับ แล้วก็เลนส์ตัวนี้หนึ่งสิ่งเลยที่ผมชอบถ่ายนะครับ ก็คือไปร้านคาเฟ่แล้วชอบถือแก้วยื่นไปด้านหน้านะ แล้วก็ถ่ายตัวแก้วกาแฟนั้นๆน่ะด้วยกล้องที่ผมใช้เองนะครับอยากได้ความคม อยากได้หลังละลายเนียนๆสวยๆ ก็ต้องใช้ตัวกล้องไม่ว่าจะเป็น Full Frame หรือว่า เอ พี เอส ซี ก็ทำให้ภาพของเราเนี่ยดูแบบดูสวยดูเป็นมือโปรนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะลองใช้ระยะ ยี่สิบเจ็ด มิลตัวนี้ถ่ายด้วยตัวเองนะครับ ก็คือยื่นแก้วไปด้านหน้ากล้องเนี่ยก็จะอยู่ด้านหลัง แล้วผมก็จะถ่ายออกมานะครับอ่ะก็อย่างที่เห็นเลยว่าสามารถถ่ายได้นะครับ ถ่ายได้ด้วยตัวเองเลย เพราะว่ามันไม่ใช่ระยะ tele ถ้าเกิดเป็นระยะพวก ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้า หนึ่งร้อยห้า อะไรเงี้ย เราไม่สามารถมาถือถ่ายแบบนี้ได้แน่นอนนะครับ มันมีพื้นที่จำกัด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้เลนส์ tele เราอาจจะไม่ได้ภาพอ่ะก็ระยะโฟกัสของเลนส์ตัวนี้ผมลองถ่ายเจาะเข้าไปที่ตัวสิ่งของต่างๆเนี่ย ก็ระยะใกล้สุดนะครับ ก็คือหนึ่งใบบรรทัด ระยะที่เลนส์ตัวนี้สามารถโฟกัสได้ก็คือ สามสิบ เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบนะครับ เรื่องของความคมของภาพนะครับ เวลาเราไปถ่ายวิวนะ อันแรกเนี่ย เดี๋ยวผมจะถ่ายที่ เอฟ สองจุดแปด นะครับ แล้วเรามาดูเรื่องของกลางภาพขอบภาพกัน ดูเรื่องของขอบมืดด้วย ดูเรื่องของขอบม่วงด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ ภาพแรกเนี่ย ตอนที่ผมถ่ายนะ ตอนนี้คือฝนกำลังจะตกแล้ว ท้องฟ้าครึ้มมาก แล้วเป็นเวลา ห้าโมงกว่านะครับผมก็จะเปิด เอฟ สองจุดแปด เพื่อถ่ายวิวถ่าย landscape ต่างๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูเรื่องของกลางภาพขอบภาพกันนะครับ ผมก็ทำการถ่ายครับ แล้วรูปภาพที่ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แน่นอนครับว่าเปิด เอฟ สองจุดแปด เนี่ย อะไรที่มันอยู่ไกลกว่าจุดที่เราโฟกัส มันก็จะเบลอนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราไปถ่ายวิวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมันอยู่ไกลจากจุดที่เราโฟกัสนะครับ มันก็จะเบลอแบบนี้เลยนะ ตามขอบภาพอาจจะไม่คม เพราะว่าเราเปิด F กว้างไปนะครับ พอเปิด F กว้างไป เราก็สามารถที่จะถ่ายเจาะเข้าไปแค่ตัวที่เราโฟกัสนั่นเองนะครับ ส่วนขอบภาพอะไรเงี้ย มันก็จะละลายอยู่แล้วนะครับ คราวนี้มาลองทดสอบแบบเปิด เอฟ แปด กันบ้างนะครับ ดูซิว่าขอบภาพเป็นยังไง ขอบมืดไหมนะครับ รูปภาพทั้งหมดที่ผมจะเอาให้ดูในวันนี้คือผมจะไม่แต่งเติมเพิ่มเลยนะครับ คือดึงปุ๊บแล้วก็ลงไปในโปรแกรมตัดต่อเลยนะครับ จะไม่มีการมาดึงความคม ไม่มีการมาดึงสีดึงแสงนะครับ จะใช้เป็นภาพที่ออกจากหลังกล้องเลย เพื่อทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้สามารถนำไปตัดสินใจในการซื้อเลนส์ของเพื่อนๆได้นั่นเองนะครับ และรูปภาพที่ได้นะครับ เอฟ แปด นะครับ ผมเปิด เอฟ แปด ซึ่งโหมดที่ผมใช้เนี่ยเป็นโหมดถ่ายภาพแบบโหมด A นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบเดินถ่ายภาพแบบรวดเร็วนะครับ เดินถ่ายถือยกขึ้นมาแชะแชะแชะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากใช้แนวสไตล์ผมแบบนี้คือเดินถ่ายยกขึ้นมาถ่ายได้เลยเนี่ย ก็คือใช้โหมด A ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะคำนวณ speed shutter ให้เราเองนะครับ ส่วนเรื่องของรูรับแสงละลายมากละลายน้อยเราสามารถตั้งเองได้ ไอ เอส โอ ตั้งเองได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นโหมด A เนี่ยเหมาะมากกับการเดินถ่ายรูปเที่ยวนั่นเองนะครับ รูปภาพที่ได้ครับ เอฟ แปด เป็นไงครับ ขอบภาพใช้ได้นะ คมพอสมควรเลยชัดเลยนะครับ แล้วเรื่องของกลางภาพเป็นไงเฮ้ยกลางภาพก็คมกริบเลยนะครับ เอฟ แปด ก็ประมาณนี้เลยนะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องของการทดสอบโฟกัสในงานวิดีโอกันบ้างดีกว่านะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองถ่ายเป็นวิดีโอนะครับ แล้วก็เลื่อนจุดให้เขาได้โฟกัสนะครับ โฟกัสด้านหลัง โฟกัสวัตถุด้านหน้านะครับ ผมก็จะยกโฟกัสสลับกันไปมา ดูซิว่าเรื่องของโฟกัสเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมก็จะไม่พูดแล้วกันนะครับ ว่ามันโฟกัสช้าหรือว่าโฟกัสไวนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูวิดีโอตรงนี้นะครับ ว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างมันโฟกัสดีไหมเวลาเปลี่ยนจุดโฟกัสเนี่ยโฟกัสเสาแล้วก็ไปโฟกัสตัวมังกรแล้วผมก็กลับมาโฟกัสเสาเห็นไหมครับว่าตัวโฟกัสของเขาเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะในราคาแค่นี้เองนะขึ้นอยู่กับเพื่อนๆดูแล้วกันว่าถ้าเกิดชอบก็สามารถจัดได้เลยเลนส์ราคานี้ถูกมากๆนะครับ
และนี่แหละครับก็คือเลนส์มุมกว้างนะครับ ยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด นะครับ ถ่ายในที่แสงน้อยได้ค่อนข้างโอเค ตัวภาพเนี่ยคมมากๆเลย ถือว่าใช้งานได้กับราคาแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท กับเลนส์ของแบรนด์ Seven Artisan นั่นเองนะครับ เรื่องของโฟกัสโฟกัสอะไรต่างๆ ถือว่าใช้งานได้นะครับ ถือว่าดีเลยนะ ก็ถ้าเกิดใครอยากหาเลนส์มุมแบบกว้างนิดนึงนะครับ ไม่ได้กว้างแบบ ultra wide นะครับ แต่เป็นเลนส์มุมกว้างนะ ตัว ยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรตัวเนี้ยเมื่อใส่เข้าไปแล้วก็คูณเป็น สี่สิบจุดห้า มิลลิเมตรเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์พอสมควรเลยนะครับ กึ่งๆแบบระดับระยะ normal เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาทางร้านเทพแกดเจิตของเราได้เลยนะครับนี่สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย อยากจะสอบถามพูดคุยเกี่ยวกับเลนส์ Seven Artisan ตัวนี้นะครับ สอบถามเข้ามาได้เลย หรือว่าจะลองทดสอบเข้ามาเล่นทดสอบใช้งานดูก็ติดต่อเข้ามาทางร้านเทพแกดเจิตของเราได้เลยนะครับส่งด่วนซ่อมไวเคลมไวร้านเทพแกดเจิตครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยผมยังมีเลนส์อีกหลายระยะอีกหลายแบรนด์นะครับ มารีวิวทดสอบใช้งานเบื้องต้นให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ติดตามชมกันในคลิปถัดไปครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาผมแล้ว สวัสดีครับ